ค่ะนะคะจากคลิปนะคะก่อนหน้านี้นะคะในการสอนเรื่องของ simile กับ metaphor นี้มาดู practice exercise กันดีกว่ามาดู practice กันนะคะ เพื่อฝึกทำค่ะ ให้เห็นความแตกต่างระหว่าง simile กับ metaphor ค่ะนะโอเค มาดู direction กันก่อนเนาะนะคะ Sort out these sentences into two groups ค่ะนะ whether นะ they are similes or metaphors นะคะ ให้เขียนค่ะนะคะ แบ่งไปเลยนะคะ ว่าตัวอย่างประโยคที่เราให้มาเนี่ย น่าจะเป็น simile หรือ metaphors มากกว่ากันอ่ะมาดูทีละข้อไปพร้อมๆกันนะคะนะคะ ข้อ 1 ค่ะ She was running about like a headless chicken นะ เธอวิ่งไปทั่วเลยค่ะ เหมือนไก่ที่ไม่มีศีรษะไม่มีหัวนะคะ ถ้าเห็นคำว่า like เห็นไหมคะ แน่นอนค่ะนะคะ คราวนี้นะใช้เทคนิคที่เรียกว่า simile อยู่ค่ะนะคะ Literary devices ที่ถูกใช้คือ simile นั่นเอง ข้อ 2 ค่ะ I woke up in the morning feeling as fresh as a daisy ฉันตื่นมาตอนเช้ารู้สึกสดใสเหมือนดอกเดซี่เลยค่ะนะเหมือนกันนะคะ เห็นคำว่า as ไหมคะนะคะ อันนี้นะคะ represent ว่าเป็น simile เหมือนกันจ้า โอเค number three ค่ะ You better behave yourself. You're skating on a very thin ice นะ you ควรจะทำตัวให้ดีกว่านี้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้you กำลัง skating บนน้ำแข็งที่บางเหลือเกินนะ อันนี้หมายความว่ายังไงคะนะ ไม่มีคำว่า like หรือ as เลยใช่ไหมคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ อันนี้เป็น metaphor ค่ะนะ ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยกำลังอยู่บน thin ice นะ very thin ice ก็คือน้ำแข็งบางๆ ตรงนี้ ใช่ไหมคะ มัน represent ว่าสิ่งที่เขาทำมันกำลัง risky มันเสี่ยงอยู่ถูกไหมคะ น้ำแข็งมันบางๆ มันอาจจะแตกหักลงไปเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะ แล้ว you ก็จะตรงไปในน้ำนะคะ ที่มีน้ำแข็งอยู่ข้างบนอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเทคนิคนี้แน่นอนค่ะเป็น metaphor ค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ ข้อต่อไปค่ะ Last night I slept like a log. Last night I slept like a log นะคะ คืนที่แล้วนอนเหมือนกับ log คือท่อนซุงเลยนะคะ แบบนอนนิ่งมากเลย อันนี้เป็นเห็นคำว่า like ตรงนี้นะคะนะแน่นอนค่ะเป็น simile ค่ะ Number five ค่ะ I didn't enjoy the party at all. I felt like a fish out of water นะไม่ชอบปาร์ตี้เลยค่ะ รู้สึกเหมือนเป็นปลาที่ออกมาอยู่ข้างนอกน้ำนะเห็นคำว่า like เราก็รู้แล้วเนาะว่าเป็น simile แน่นอน แต่ทำไมเขาถึงเปรียบเทียบอย่างนี้เนาะ ก็เหมือนเราปลาที่ปกติมาต้องอยู่ในน้ำใช่ไหมคะทำให้อยู่ในน้ำก็คือเหมือนมันไม่อยู่ในที่ที่ไม่เหมาะกับมันนั่นเองนะคะ แล้วก็รู้สึกหายใจไม่สะดวกใช่ไหมคะ ก็เลยรู้สึกคล้ายๆเหมือน comfortable หรือว่า uneasy นั่นเองนะคะ ข้อนี้เป็น simile ค่ะ Number 6 education is a gateway to adult life นะคะเขา education เนี่ยนะคะเป็น gateway ค่ะนะเป็นทางนะคะเป็นประตูที่เปิดเข้าสู่ชีวิตที่เป็นผู้ใหญ่นะคะใช่เพราะฉะนั้นแล้วเห็น is ไหมคะนะนี่ไม่มี like มี as แต่ว่ามี is แทนนะคะแล้วก็บอกว่า education เนี่ยเป็น gateway ฉะนั้นอันนี้เป็น metaphor แน่นอนค่ะง่ายๆแค่นี้เองใช่ไหมคะ อันดับแรกคือเรามองให้ออกก่อนนะคะว่าเป็นประโยคเนี่ยเป็น simile หรือ metaphor เพื่อใช้ในการ analyze แต่ว่าเวลาเราเขียนเราต้องสามารถ create metaphor หรือ simile ของเราเองได้ด้วยเช่นกันค่ะนะคะ กรณีนี้ก็จะใช้ adapt ได้ทั้งในเรื่องของการanalysis ใน literature หรือว่าในการเขียนเองค่ะนะทีนี้ข้อ 7 ถึงข้อ 12 นะคะ น้องๆที่ดูอยู่ก็ลองฝึกทำกันได้เลยค่ะนะคะสำหรับเทปนี้ก็วันนี้เท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะหวังว่านะคะจะเห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ติดตามกันต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ